สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้หลานมิเกลมาเล่นด้วยจ้า เดี๋ยวจ้าจะหลอกให้มิเกลหัว
มีเกลือหัว
<laughs> ยิ้ม มิเกล มิเกลค่ะ มิเกลค่ะ <laughs> มังกรก็มาโน่นโอ้มังกรมังกรมาคุยกับย่าหน่อยมิเกลไม่คุยเลยเนี่ยอ่ะมือบายบ่ได้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
เฮ็ดกับข้าว
เอ๊ะ
อ้าวมังกรเห็นกล้องบ่เอ้ยนั่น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 สวัสดีค่ะ
คุยกับย่าหน่อย คุยกับย่าหน่อยคุยกับย่าหน่อย
สวัสดีครับ มังกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ให้เห็นหน้าไปนะ มันจะเป็นเด็ก
<laughs> มังกรเนาะ
ร้อนไหมลูก
ร้อนโอ้ยฮ้อนในมือนี่ฮ้อนแฮง
อากาศร้อน
อยากเที่ยวบ่แดดส่อง มังกรครับ มังกร มังกรครับ มังกรครับนี่เห็นกล้องแล้วไม่พูดไม่จาเลย bye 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 bye
แม่ทำกับข้าว ทำอะไรแม่วันนี้
โอ้อ่าว่าแกงผักหวาน
โอ้แกงผักหวานโอ้โหเมนูสุดยอดเลย
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
แกงผักหวานอืม
อ่า
เดี๋ยวแม่ทำเสร็จเดี๋ยวแม่จะมาให้ เอฟ ซี ดูนะฮะ
เออ ก็มี
<laughs> ยั่วน้ำลายเอฟซี
จะมีจะมีญาติมากินด้วย
อ๋อวันนี้มีญาติมากินด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้คือบ่หาว
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
บ่
ตื่น ไม่หรอกเขามีเขาเห็นนะเขาก็เลยแบบว่าสนใจ
ครับ เออเห็น
เอ่อกล้องอะไรเงี้ย
เห็นกล้องนี่
เห็นกล้องเห็นกล้อง เขารู้
อืมอายกล้องบ่
ใช่ เขาบอกเอ้ยนี่คืออะไร
เออประมาณ
เป็นแท่ง
อะไรนี่ประมาณนี้ว่ะ
ๆอะไรเนาะ
เนาะ
อะไรเนาะ ใส่เสื้อกล้ามนะฮะวันนี้มันร้อน
ใส่จั่งซี้ล่ะเนาะใส่เอ่อพากันนั่งหลานสองคนพากันนั่งอะไรเขาเรียกอะไรนี่
สะดุดนั่งไอ้ตัว
จิงโจ้
จิงโจ้จิงโจ้
เออค่ะสวัสดีค่ะจ้า
ตาเตตาเตตาเต
มิเกลจ้า
ตาเตตาเต
จ้า <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยขยันจังเลยน่ะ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  เพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากแอวมาเลาะ เนาะ
พี่กรณ์พี่กรณ์เพิ่งตื่น
มังกรนี่ มังกร
พี่กรณ์ครับ
ก่อนเพิ่งตื่น
นี่สดชื่นตลอด
อืม แม่เมย์ตัดคลิปอยู่
คลิปสองบ่
คลิปสอง
เนาะ
พี่นะลูก
เอฟ ซี เพียงว่า ยังไม่เห็นหน้ามิเกลวันนี้
ค่ะ
คิดถึงค่ะว่า เดี๋ยวจะออกให้ดูนะคะ เอฟ ซี
ยิ้มเลยยิ้มค่ะ
อารมณ์ดีตลอด จังไดคืออารมณ์ดี
สบายสบาย
อืม
เมื่อกี้บอกสบายสบาย
เป็นเล็กน้อยอารมณ์ดี
อืม อืม
อ่ะคุยกันหน่อยเร็ว
อันนี้คือมาดเค
คุยกันหน่อยเร็วคุยกันหน่อยให้ย่าย่าหน่อยดู
คือ อันย่าหน่อยดูหน่อย
พี่กรณ์ครับ พี่กรณ์ครับ กรณ์ครับ
มายอกยอก
ครับ ครับอีครับผ
ทางนี้อาปากอยู่พี่
ม <laughs> ยิ้มเด้อแม่
อาพี่หัว
ครับผ
อ้าว ทางนี้หัวอยู่พี่
มอ่ะยิ้ม
อันนี้หัวอยู่พี่
ครับผม พี่กรณ์ครับ เสือยิ้มยาก
ทางนี้ตื่นเต้น
พี่กรณ์ครับ
จะเอ
คร
จะเอั
บ
จะเอเอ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 อ
อ่ะอ่ะคุยพี่ เอ ออ่ะถามพี่หน่อยลูก
อ่ะมิเกล
พี่กรณ์ครับ
เออคุยหน่อยสิ
เออคุยกันคุยกันคุยกัน
มิเกลบอกว่า เออคุยให้ย่าฟังหน่อยสิมาหาย่า
เออ
มาหาย่าเนี่ยย่าคุยอยู่
พี่กรณ์ครับ
คุยให้ฟังหน่อย
คุยให้ย่าฟังหน่อย หืมอะไรนะ อะไรนะลูก
พี่กรณ์ครับ เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออเพิ่นเพิ่นเบิ่งหน้าอ้ายเพิ่นเบิ่งหน้าอ้าย
อ่ะน้ำจิ้มได้แล้วน้ำจิ้มไหลแล้ว <laughs> น้ำจิ้มมังกรไหลละ
เบิ่ง เบิ่งหน้าอ้าย
น้ำจิ้มมังกรไหลละ
เนาะ เนาะ
ครับ
เออ
เหรอครับ เอา
โอ้ยอุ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 ้ย
เอา
เอ๊ะ
เอาคุย พี่กรณ์อืม อืมอืม
โอ้คุยกันกับเป็นเนาะ
พี่กรณ์ครับอืม
<laughs>
พี่กรณ์คุยกับน้องหน่อยลูก
อืม
พี่กรณ์ครับ
มังกร <laughs> อย่างเดียวเลย
พี่กรณ์ครับ โอ้ยทำไมคายงั้นล่ะลูก
อิหยัง
ฮะ
มังกร ครับ
คร
อยู่ในหัวข้อัเพิ่น
บ พี่กรณ์ครับอืมอ่ะ พี่กรณ์ครับ ไม่ อืม อ่ะก่อนก่อน
อะไรนะ
พี่กรณ์ครับลูก กรณ์ครับอ่ะ
เออจับมือเขา
อ่าจับมือกันด้วยอ่ะจับมือ
พอแล้วพอแล้วอย่ามาบอกยังคอยหลาย <laughs> เศร้าเศร้าเศร้า
ผู้ภาคผู้ภาค
มึงก็บอกเศร้าเศร้าเศร้า เบิ่งกล่องเพิ่นอยู่เบิ่งกล่องย่าหน่อยอยู่
อ่ะ
เนาะเนาะ เนาะ
เห็นค่ะลูก
เดี๋ยวแม่จะไป ทำกับข้าวต่อกี่นาทีละ
อ่ะ
ฮ้อนเลยได้เนี่ยเพิ่นฮ้อนเลยได้เนี่ยเมื่อกี้ดีอาหารอย่างเนอกค่ะ
โอเคนะครับมังกรเนาะโอเคเนาะ
อ๋อต่อต่อทั้ง เออนี่โอเคนะคะ
โอเคครับ
อืม แม่เป็นไงบ้างผัก ปอเทือง
ปอเทืองก็ กำลังออกดอกนะ
โอ้นี่ปอเทือง ออกเยอะเลย
สวยมาก เดี๋ยวก็จะเหลืองอลาม
อืม
ก็ประมาณ
เอฟ ซี ดูดูนี่นะฮะข้างล่างเนี่ยผักกะผักอะไรนะผักกะหล่ำบอก
ผักกะหล่ำค่ะ กำลังจะ เป็นหัวนะคะ
เป็นหัวเป็นหัวเนี่ย
ที่เอามาจากเพื่อนบ้านวันนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้รุ่นเดียวกันกินพอกินแล้วเพนเอามาให้กิน
อืม
เห็นไหมคะ เอฟ ซี ผักกาด ย่าหน่อยหว่านไป ทั่วเลยนะ
หัวหอมนี่ไม่ต้องซื้อละ
หัวหอมนี่ไม่ต้องซื้อ
หัวหอมนี่มามาขอกับแม่เลย
อืม
อันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แดงแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวก็แดง
นี่เดี๋ยวก็แดงละ
ลูกมันมัน
ลูกหม่อน
ลูกมัน เยอะนะคะ นี่เริ่มแดงแล้วนะนี่
เริ่มแดงละ
นี่
เริ่มแดงละ
เดี๋ยวก็สุกเต็มต้นได้กินนะคะ เอฟ ซี แดง นี่ เด็ดใบออก สองสามต้นที่หน้าบ้านนี่ใช่หมดเลย ประมาณเดือนเดือนห้านี่ น่าจะสุกเต็มต้น ผักกาดค่ะผักกาด ปลูกไปตามไอ้ ตัวหนอน ค่ะ นี่ดอกไอ้กวนอิมใบกวนอิมต้นกวนอิมสวยนะ ไอ้มุงผ้าแสลมให้ก็เริ่มดีขึ้น ชมสวน นี่พริกยังไม่ได้เอาไปปลูกนี่ นี่เอาในมันปลูกได้นี่ เอาในมันเหน็บเหน็บแล้วเดี๋ยวก็เอาออกไปบีออก แบ่งออกปลูกใหม่
จากเป็นจากเป็นเมล็ดเหรอแม่
เออ นี่แหละเอาหน่วยมัน
โอ้
เอาหน่วยต้นสุกแดงๆน่ะมาเหน็บไว้
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปแบ่งปลูก ส้มสวนยามแลงค่ะ เอฟ ซี กำลังจะเขียว
ตื่นเต้นบ่ลูกดูอะไร
นี่ก็เอามาจากย่านกเพิ่งแบ่งออก
ดูอะไรครับ อาบแล้วนะ
ค่ะ
อากาศอากาศกำลังสบาย เย็นสบาย โอ
กำลังจะมีสีสันแดงงามพอดี
้
แต่ก่อนนี้จะขาวนะ ตอนไม่ไม่ได้มุงสแลมนี่
เสียง เสียงอะไร
มังกร
กลับแล้วนะครับย่าหน่อย
bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye หันหน้ามาสิ
บ๊ายบายย่าหน่อย
bye bye
บ๊ายบายย่าหน่อยเร็ว
bye bye กลับแล้วบอกครับ จะกลับแล้วบอกครับ
บ๊ายบายครัับ
คร บ <laughs> น้ำลายเหยเลย
<laughs> มันร้อนนะ เอฟ ซี
อ้าว bye bye คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี
บ๊ายบาย
หลานมังกรมาเล่นด้วยกับมิเกล
บ๊ายบาย
ย่าหน่อยก็จะได้ทำกับข้าว
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจ ย่าหน่อยมาตลอด สี่เดือนเนาะ สี่เดือนที่ทำมาเนาะ
สี่เดือน กว่า
สี่เดือน
ห้าเดือน
เดือนห้าจะเข้านี่แหละมีนานี่ ขอบคุณค่ะ ย่าหน่อยขอขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณจริงๆสำหรับ กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ